ครับสวัสดีครับ วันนี้สวนพลอยปภัสก็ จะมาให้ดู ต้นทุเรียนนะครับ ที่เกิดอาการ น้ำในต้นนะครับ มัน ลักษณะมัน ไหลออกมาจากลำต้นนะครับ ซึ่งน่าจะเกิดจากเชื้อรา นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมา ผ่าให้ดูนะครับ ใช้คัตเตอร์ผ่าให้ดูนะครับว่าลักษณะของ ด้านในเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยครับ ตรงบริเวณต้นเนี่ยมันจะมีรอยแยกอยู่นะครับ มันจะมีรอยแยกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันก็ไหลออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองผ่าให้ดูนะครับ เนี่ยครับใช้คัตเตอร์ ผ่า ดูนะครับ ว่าลักษณะด้านในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นสีดำๆเลยซึ่งเดี๋ยวมันก็จะลุกลามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการนะครับ มันก็จะลุกลามเข้าไปถึงในตัวของ ลำไส้ของต้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือ ให้เราเปิดแผลนะครับเนี่ยเปิดแผลอย่างนี้เลยนะครับ เปิดแผลออกมานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เอาส่วนที่ดำๆเนี่ยครับออกไป นะครับ แกะส่วนที่ดำๆเนี่ยออกไปนะครับ ใช้วิธีการขูดก็ได้นะครับ ขูดออก นะครับ ขูดออกให้ส่วนที่ ติดเชื้อราพวกนี้ครับหลุดออกไปนะครับ ส่วนมาก ของผมที่สวนนะครับ แปลกว่าหน้าฝนไม่ค่อยเป็นนะครับ มันจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ หรือว่าเป็นเพราะเราลดน้ำหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ยเราลดน้ำเนี่ยแล้วมัน ไปโดนลำต้น ไปโดนใบ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วน้ำของผมที่ใช้เนี่ยมันเป็นน้ำคลองนะครับ มันเป็น อาจจะไม่สะอาดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาลักษณะเหมือนกับเชื้อราเข้าต้นนะครับ เนี่ยครับ กินกันไปถึงข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ขูดออกนะครับ เดี๋ยวแผลพวกนี้นะครับก็จะ หายไปเองนะครับ คือเพียงก็เราก็ จะหยุดเชื้อแค่นั้นเองว่าอย่าให้มันลุกลามไปนะครับ วิธีการก็คือนะครับเราเดี๋ยว เราใช้ปูนแดงเนี่ยครับ เป็น ปูนแดงที่ซื้อมาจากในตลาดเป็นปูนกินหมากครับ แล้วก็เอามา ปาดบริเวณแผลนะครับ เอามาปาดบริเวณแผล ของต้นทุเรียนที่เรา ใช้คัตเตอร์ผ่าออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ บางส่วนนะครับก็เนี่ยครับ เอาละเลงไปที่ข้างๆบริเวณด้านข้าง ของต้นไปเลยนะครับ ใช้ปูนแดงละเลงไป รอบๆนะครับ บางทีมันอาจจะมี เชื้ออยู่บริเวณ รอบๆด้วยนะครับก็ของผมนะครับนี่คือเป็นวิธีการส่วนตัวนะครับที่ ใช้ที่สวนอยู่นะครับ ตอนนี้ที่สวนก็เป็นอยู่หลายต้นนะครับเป็นอยู่หลายต้นนะครับที่เจอแล้วก็ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ แล้วเดี๋ยว พอฝนลงมานะครับหรือว่าน้ำมันไปโดน บริเวณที่เป็น ปูนพวกนี้ครับ ปูนเนี่ยเขาจะไหลลงมาตรงโคนต้นนะครับ ปูนก็จะไหลเป็นตรงมาที่โคนต้นก็ อาจจะเป็น เรื่องที่ดีนะครับว่า ไอ้ส่วนตรงนี้มันจะได้ ลงไป ปูนขาวปูนแดงพวกนี้ครับแต่ลงได้ลงไปที่ลำต้นด้วยนะครับลงที่ตรงโคนรากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลอง ทำลักษณะอย่างนี้ดู นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ นะครับ จนว่าเดี๋ยว แผลของ ต้นทุเรียนเนี่ยเขาจะสมานกันเอง นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแผลสนิทแล้วแผลมันหายนะครับไม่ลุกลามนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะครับ ดูอีกทีนึงนะครับว่าเราที่เราทำลักษณะเนี้ยมันได้ผล หรือไม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ